เบาเด้อเบาเด้อเบาเด้อเบาได้เบาเด้อ เบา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 
มากินแล้วนี่เปล่า
ต่อไปเราตามเขาตูดเขาดิ
ให้ไปใส่มา
ลม ขอบคุณครับ เปิดกระจกรอเลยจะได้ไม่ต้องยึกยักยึกยักเดี๋ยวเขาจะสงสัยอีก งงมากกับเธอเนี่ย
ให้ไปใส่มา ดีละเด้อ
ฝั่งโน้นปัจจุบันนี้เป็นทหาร
เอ๊
ยศ
สวัสดีครับ
กลับไม่สอดครับ
กลับแม่สอดครับผม
ตากครับ ขึ้นดิ อ๋อขึ้นดิ ให้สุดดิ ไปฝั่งนึงอ่ะขึ้นให้สุด
อะไรอ่ะ
เออ โอ้โห
ต้องบอกอีกแล้ว
โอ้โห ให้ฉันได้สบายบ้างเหอะ
ให้ฉันนั่งตลอดเลยใช่ไหม
ฉันต้องขับแต่เราไม่ไหวนะ สวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดี190 200คนนะครับวันนี้ นี่ไปเรียนมาแล้วอย่าให้เสียชื่อ
เรียนมาแล้วต้องใช้ให้คุ้มนะ
เจ้าดูขับนะวันนี้ ผมขาดเยอะแล้วให้เจ้าดูขับบ้าง ผมใส่ไม่ได้ไหมเนี่ยอยู่คนเดียว
หน้าร้อนมามือเปียกเนี่ย
มึงเปียกก็ตื่นเต้นไง
ใช่ล่ะ
ถูกต้อง
ไม่ใช่ว่าแบบมันร้อนหรอก
สวัสดีครับแม่ครับ <coughs> ไม่เกี่ยวหรอกตื่นเต้นนั่นแหละมือเปียกอะ
อ๋อ
นี่ขับมาตั้งแต่ไหนไม่เปียกเลย ความกดดันสูงไงก็เลยมือเปียก ไข่เปียกด้วยวะ
ใช่ไหม
<coughs> ไปดีเดอร์แล้วสิ ตอนนี้ผมกำลัง กลับนะครับ สวัสดีแม่ทุกคนนะครับสวัสดีครับ โอ้ยหูอื้อวะ สบายแล้วทีนี้ นี่
มาโกโบโลเหรอจะแหละ เนาะ
มันปรับไม่ได้ใช่ปะ มันปรับไม่ได้อะ ตอนเนี้ยเอ้ยเนี่ย ขับไปเถอะ ไปไหน ดอกเอ้ยสาวของฉัน ที่เคยรักกันป่ะเบาๆเบาๆโอ้โห โค้งนะเว้ย
เนี่ยคงแล้วเนี่ยเบาแล้วเนี่ย
สวัสดีครับแม่สวัสดี320คนนะครับ
50จ้า
ไปค่ะลูกชายมาเลยจ้าแม่ เที่ยวไหนเนาะไม่ได้เที่ยวไหนเลยครับกำลังกลับบ้านครับ พอดีมาทำธุระนะครับที่ <coughs> วิไลนะครับพอดีเรื่องช่วงนี้ก็ ใกล้ช่วงที่จะจบแล้วครับก็เลยมาต้องมาทำธุระ <coughs> เสียงได้เสียงไป สวัสดีครับสวัสดีครับ <coughs> ถ้าสมมติว่ามันหลุดก็คือแสดงว่าระหว่างทาง สัญญาณหมดนะครับ <coughs>
ไปใส่มา
คิดถึงมากมายคิดถึงเหมือนกันครับ อุ้ย
โอ้โห
หลบเพื่ออะไรเนี่ย
หลุม
โอ้โห มันคนหลบตั้งแต่ก่อนถึงไหมหลบอะไรตอนถึงแล้ว โอ้เสียวไส้เลย
อ่ะเสียวใช่ละมันเด้ง ถ้าเป็นเนี่ยอยู่เซเซเซดอก เซ
ต่อไปนี้ผมจะนั่งนะครับว่าผมขับเยอะ
ใช่เหรอ
ตัดโซ skinhead เหมือนเด็กมัธยม skinhead เหรออันนี้ผม นี่ skinhead นะครับไม่ได้ว่าทรงนี้หรือว่าทรงไหนครับ <coughs> อยากกินน้ำแข็งเนี่ยผมว่า เนี่ยกิน
น้ำแข็ง
เรียกน้ำอันนี้ กาแฟดำ
โอ้ใจสั่นเลยนะ
กาแฟดำไม่สั่นหรอก
ย อบี้ ยอมันขมเกิน
สวัสดีแม่400คนนะครับ <coughs> เดี๋ยวต่อไหมครับแม่เขาผมว่าผมอยากทำงานก่อนเนาะอันนี้ผมไม่พูดแล้วว่าผมไม่บอกแล้วผมบอกตรงแล้วกันนะครับผมอยากทำงานก่อนนะครับ เรียนต่อไหมคือผมว่าผมอยากถ้ามันจบปตรีก็เดี๋ยวก็ขอทำงานให้เต็มที่ก่อนนะครับมันจะได้แบบ <coughs> มันจะได้เบาลงนิดนึงมันงั้นมันหลายอย่างอะผม ไม่ไหวครับ ก็ขอทำงานก่อนเดี๋ยวอนาคตค่อยว่ากันนะแม่เพราะว่า นะครับ เดินทางปลอดภัยขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดี409คนนะครับ สวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับพี่ๆ ทำไมไม่ขับเองโอ้ยให้เขาขับบ้างแม่ เด็กมาอยากฝึกก็ให้เขาฝึกบ้างครับ
ฝึกมาจากโรงเรียน โรงเรียนชื่อดังเหรอ
ใช่เป็นโรง
ขับไม่เป็นนี่ไม่ใช่แล้ว
ใช่โรงเรียนที่ผมไปฝึกเลยนะเนี่ยโรงเรียนชื่อดังนะเนี่ยในแม่สอดนะเนี่ยโรงเรียนเดียวกับที่ผมขับนั่นเนี่ย เฮ้ยอย่าพูดสิพี่ คนเขาก็รู้หมดสิโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีพี่อัพด้วยครับ แหมมาเดี๋ยวจะพูดจะไปพูดเขาได้ยิน <coughs> ขับเป็นมันขี้เกียจตอนขับไม่เป็นมันอยากขับมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ตอนนี้ผมขับรถเป็นใหม่นะโอ้เมื่อไหร่เขาจะไปวะเมื่อไหร่เขาจะไปเมื่อไหร่จะมีธุระไปข้างนอกอะไรเงี้ย พอขับ ไปแล้ว มาพอดีเด้อนี่ข่อย 3G 4G มันเหลือแค่ G เดียวมันเหลือขีดเดียว
ใช่
ปล่อยเขาแซงไปอย่าไปสนใจมันอยู่เรียนเรานี่แหละ เขาจะแซงทางไหนก็ปล่อยเขาไป
อ่า
<coughs> คือขับรถเยอะๆนี่มาทำให้เราขับรถเก่งนะครับ ขับรถเยอะเนี่ยมาทำให้เราขับรถเก่งนะทีนี้ต่อให้เราจะเจอทางที่เราเคยไปหรือไม่เคยไปเนี่ย การขับรถเองเยอะๆเนี่ยมันจะช่วยเราได้เยอะเลยครับ ผมว่านะ คือมันจะ
ใช่แล้ว
บางทีเราบางคนขับรถไม่ค่อยเก่งเนี่ยเจอทางโค้งไปเนี่ย ทางไม่ค่อยคุ้นชินทางเงี้ยมันก็ลำบากอยู่นะแต่ถ้าขับบ่อยๆเนี่ยขับจนชินอ่ะ เจอทางเงี้ยก็ไปได้หมดครับ เนาะ
จะไปเอามาอ้อนเลยด้วย
มันต้องแบบนี้ไงเนาะคนมันต้องสบายเกินไปก็ไม่ดีหรอกก็ต้องขับเองบ้างอะ นั่งเฉยๆนั่งเยอะเกินก็ไม่ดีหรอกนะเดี๋ยวจะไม่เป็นอะไร
นั่นแต่ยาหนึ่ง นั่นแต่ยาหนึ่ง
พูดถึงตัวเองไงไม่ใช่พูดถึงใครโถเออ ตอนนี้อยู่ที่79ครับประมาณ80เนาะ70 80ตอนมาเมื่อเช้านี้ผม50ชั่วโมงนี้ยังไม่ถึงไอ้มูเซอร์เลยผมก็เลยต้องขับเอง
ก็ต้องขับเบา
<coughs> ขับรถเล่นๆอะมันจะ <coughs> ไม่ค่อยกล้าเหยียบนะ พอเป็นพวกนี้โอ้โหเหยียบอย่างเดียว
ๆเหยียบอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ
ใช่ผมก็ต้องแบบเบรกบ้างนี่ไม่ได้เหยียบเบรกเหยียบเบรกมันต้องรู้ไง นิสัยคนเราอ่ะมันเปลี่ยนตามที่เรานั่นแหละ <coughs> คนเราแล้ว ไม่อย่างผมอะผมเคยนั่งรถแบบ ใช่หรือเปล่านะไม่อาจจะไม่ใช่ก็ได้เนาะ มันเป็นสันดานของเราหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะบางทีชอบขับรถเร็วอย่างเงี้ย นะ
ไม่ต้องซิ่งหรอก
ผมนี่ นั่งกับลูกพี่เยอะเกิน ลูกพี่ซิ่งให้ตลอดไง <laughs> ติด <coughs> ซิ่งให้ตลอดก็เลยติดนิสัยขับเร็ว ขับเร็วเนี่ยปลอดภัยนะจ๊ะ แต่ก็อยากให้ขับไปช้าๆแหละแต่ผมก็ขับไม่ค่อยเร็วนะครับ ก็105เอ้ย150ไม่ถึงดิ
อืม
120 130
โดนโดนโดนบ่อยไม่ใช่เหรอ
ความเร็วปกติเนาะ <coughs> ใช่ครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนดีที่สุดครับ เราจะได้ เป็น สวัสดีสีแล้วเน็ตไม่ค่อยดีนะแม่เน็ตมันหาย เน็ตมันหายครับพอดีอยู่ระหว่างทางแล้วเนี่ย ก็ <coughs> ไปทางกลับบ้านนะครับ คิดถึงพี่หน่อยนักลอยใจพี่โอ้ ห่างกัน อย่างนี้น้องคิดถึงพี่บ้างไหม อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมสัจจา สัญญาที่ให้ ว่าตัวห่างไกลหัวใจชิดกัน